Moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin Moon นะครับ เนื่องจากว่า Dogecoin จะไปถึง ศูนย์จุดสามสาม ได้หรือไม่นะครับ มีข่าวอะไรที่ทำให้ Dogecoin เมื่อคืนนี้ทำจุด เอ ที เอช ใหม่ครับ แนวต้านใหม่นะครับ อีกครั้งหนึ่ง และผมเชื่อว่า Dogecoin ในไม่กี่วันข้างหน้านี้จะไปถึง ศูนย์จุดสามสาม แน่นอน มันเกิดอะไรขึ้นนะครับ ฉะนั้นเราก็ต้องติดตามตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ ว่าปัจจัยที่ทำให้ Doge เนี่ยราคาขึ้นมาขนาดนี้นะครับก็เป็นเพราะอะไรนะครับ ก็เราได้ตั้งชื่อหัวข้อว่าหมาสุดเฟี้ยวและอาจทำมูลที่ ศูนย์จุดสามสาม ดอลลาร์นะครับ อีกครั้งหนึ่งครับ ก็ตอนนี้ก็ใกล้เคียงแล้วล่ะนะครับ แต่ว่ารอว่าราคามันจะไปมากกว่านี้ ก็ต้องรอดู Bitcoin ด้วยนะครับ ที่เจ้ามือจะยอมที่จะเข้าเข้ามาซื้อนะครับ ในราคาที่สูงกว่านี้นะครับ ฉะนั้นตามข้อมูลเขาบอกว่านะครับ Dogecoin นะครับ มีการเพิ่มขึ้นเกือบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ เราก็กำลังพยายามแหกช่องจากมากไปหาน้อยนะครับ โดย Doge Price ถูกจัดขึ้นโดย สองร้อย เอ็ม เอ นะครับ ราคาของ Doge เนี่ยซบเซาในช่วง สอง สัปดาห์ที่ผ่านมา เนื่องจากดูเหมือนว่าจะไม่สามารถอยู่เหนือเครื่องหมายนะครับ หรือเหนือระดับที่นะครับที่ ศูนย์จุดสามศูนย์ ดอลลาร์ได้นะครับ ก่อนที่จะขึ้นเมื่อวานนี้นะครับ ฉะนั้นเหรียญ ยี่สิบ อันดับแรกอื่นๆ อีกจำนวนมากมีผลงานได้ดีกว่า Dogecoin ค่อนข้างเยอะนะครับ ในเดือนที่ผ่านมา เนื่องจากการเพิ่มขึ้นเพียงแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับเหรียญอื่นๆ เพิ่มถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ Doge นะครับ อาจจะล้าหลังนะครับ เรื่องของการตลาดอย่างเล็กน้อยนะครับ และจะต้องใช้ความอดทนก่อนที่จะฝ่าวงล้อมอันบ้าคลั่งนะครับ ของเหรียญมีมเนี่ยไปได้ ฉะนั้น Doge ก็มีการลดลงนะครับเรื่อยๆนะครับ ตั้งแต่ประมาณช่วง สี่ เดือนที่ผ่านมา แต่เมื่อใดนะครับ ก็ตามที่มันอาจจะเพิ่มขึ้นและส่งให้ Doge เนี่ยบิน ราคาเนี่ยบินหรือก้าวกระโดดออกไปได้เนี่ย มันก็ต้องดูอีกทีนะครับ นับตั้งแต่ Doge ทำสถิติสูงสุดประจำเดือนที่ ศูนย์จุดสามสี่ ดอลลาร์นะครับ ในวันที่ สิบหก สิงหาคมนะครับ มันก็รวมตัวเหนือแนวรับนะครับ หลักที่ประมาณ ศูนย์จุดสองหก ดอลลาร์ถึง ศูนย์จุดสองเก้า ดอลลาร์ เมื่อหนึ่งสัปดาห์ก่อน ราคาของ Doge กำลังสร้างรูปแบบ แบบลิ่มที่ตกลงมานะครับ และในเดือนนี้นะครับ มันก็เริ่มเริ่มที่จะประสบความสำเร็จนะ ทะลุขึ้นมาบนนะครับ ไม่กี่วันก่อนหน้านี้นะครับ สังเกตว่าการเคลื่อนไหวของราคาเนี่ยก็ฝ่าวงล้อมนะครับ ตอนนี้เราก็สามารถเห็นช่องทางนะครับ จากมากไปหาน้อยที่เพิ่งสร้างขึ้นใหม่ได้นะครับ ในเส้นสีน้ำเงินอ่อนที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ เพื่อให้ราคาของ Doge เนี่ยพุ่งจริงๆนะครับ และพุ่งจุด สามจุดสามศูนย์ ดอลลาร์ได้ ฉะนั้นตลาดกระทิงจะต้องดันมันอยู่ที่เหนือระดับแนวโน้มนะครับ สูงสุดจากช่องนะครับ กับแนวต้านนะครับ ที่ ศูนย์จุดสามศูนย์หก นะครับ ก็น่าจะผ่านพ้นมาแล้วนะครับ เมื่อคืนนะครับ ที่ สิบ บาทกว่านะครับ ก็ต้องให้ได้ประมาณ สิบจุดเจ็ด นะครับ หรือว่าประมาณ สิบเอ็ด บาทนะครับ ถ้าเกิดเทียบเป็นเงินดอลลาร์นะครับ ถึงจะทำให้ Doge เนี่ยเข้าสู่ตลาดกระทิงอีกครั้งหนึ่ง อันนี้มันเป็นการวิเคราะห์นะครับ กราฟจาก Trading View นะครับ ก็รายสี่ชั่วโมง ก็พูดทั้งพูดนะครับ เพราะว่า Doge เนี่ยมันราคาร่วงนะครับ จนเหลือ เก้า บาทนะครับ โดยปกตินะครับ ในช่วงของปลายเดือนสิงหาคมนะครับ ก็รอว่าราคาของ Doge เนี่ยมันจะไล่ไปอะนะนะครับ เนื่องจากแนวต้านตรงนั้นนะครับ ที่เขาทำเส้น สองร้อย เอ็ม เอ เอาไว้อะนะครับ แล้วก็มันจะค่อยๆปรับตัวขึ้นไปเพียงเล็กน้อยนะครับ ก็ถ้า Doge นะครับ พูดถึงราคาประมาณนี้มันก็จะ sideway ก็ sideway นะครับ จะร่วงก็ร่วงนะครับ ถ้าตามกราฟของมันนะ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูเหตุผลต่อไปนะครับ ที่ทำให้ Dogecoin เนี่ยมีการส่งราคามาถึงเท่านี้นะครับ สาเหตุหลักๆจริงๆ น่าจะเป็น Bitcoin นะครับ ที่ราคาพุ่งขึ้นแหละ แล้วทำให้คนเนี่ยยอมเข้ามาซื้อ Doge เพิ่มขึ้น คือพวกนะเจ้ามือนะครับ ยอมมาซื้อ Doge เพิ่มขึ้น เพราะว่าเขาก็รู้อยู่แล้วล่ะนะครับ ว่าถ้าเกิดราคา Bitcoin ไปอ่ะนะครับ เขาก็ต้องเล่นกับ Dogecoin ไปตามราคา Bitcoin ในระยะช่วงนี้นะครับ ที่มันกระแสมันยังไม่ค่อยดี แล้วทำให้ราคามันไม่ค่อยขยับนะครับ ฉะนั้นอะไรที่เป็นตัวส่งให้ Doge เนี่ยไปนะครับ ถึงราคาที่ ศูนย์จุดสามสาม ได้นะครับ ต้องเป็นคนนี้เลยนะครับ เป็นนักวิเคราะห์เทนนิสนะครับ อี เอส พี เอ็น แบนกิลเบิร์ตนะครับ ได้เขาคนนี้นะครับ เป็นคนที่ชอบซื้อหุ้นของ Grayscale เนี่ยตัวยงเลยนะครับ และก็เขาซื้อหุ้น จี บี ที ซี ด้วยนะครับ ถ้าเกิดคนที่ซื้อหุ้น จี บี ที ซี แบบนี้ต้องไม่ใช่คนทั่วไปนะครับ ที่เข้ามาเล่นในวงการคริปโต ต้องเป็นคนที่มีชื่อเสียงหรือไม่ก็พอมีเงินมากพอสมควรที่จะเข้าไปเล่นหุ้น จี บี ที ซี นะครับ ที่จะซื้อหุ้นนะครับ นั้นไม่ใช่คนธรรมดาเลยนะครับ รวมถึงในตัวรายงานข่าวเนี่ยเขาก็บอกนะว่าลูกสาวของแกเนี่ยก็ได้เข้าซื้อ Dogecoin นะครับ ก็คนนี้ก็ อ่าเป็นตัวแรงผลักอยู่แล้วนะครับ แล้วลูกสาวเข้ามาซื้อ Dogecoin นะครับ จริงๆข่าวพวกนี้มันไม่ต้องใช้การโปรโมทเลยก็ได้นะครับ แต่ว่ามันอยู่ในช่วงเวลาแล้วล่ะที่ Dogecoin จะขึ้น ฉะนั้นนักวิเคราะห์เทนนิสชื่อดังของ อี เอส พี เอ็น นะครับ อดีตผู้เล่นที่ผ่านตัวมาเป็นโค้ชนะครับ และยังเป็นนักเขียนหนังสือขายดีนะครับ ได้แชร์พิธี พิธีกรรายการนะครับ ซี เอ็น บี ซี Squawk Box นะครับ เกี่ยวกับประสบการณ์ครั้งแรกที่เขาซื้อคริปโตก็คือ Bitcoin นั่นเอง ในคำพูดของเขาเขาบอกว่าฉันไม่เคยทำอะไรนะครับในคริปโตและซื้อครั้งแรกในเดือนกุมภาพันธ์ และเชื่อมันว่าทาง Grayscale เนี่ยนะครับ จะให้ความเชื่อมั่นกับเขานะครับในการที่จะให้ผลตอบแทนเป็นเงินปันผลนั่นแหละนะครับงั้น Grayscale นะครับก็เป็นสิ่งที่ ตอบรับนะครับความ มั่งคั่งให้กับเขานะครับในการ ในการขยายพอร์ตการลงทุนของเขานะครับฉะนั้นเรื่องนี้นะครับก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ ก็ ต้องดูต่อไปในอนาคตกล่าวเสริมอีกว่านะครับว่าเขาเนี่ยรู้สึกว่าตลาดนะทุกวันเป็นเหมือนกับการแข่งเทนนิสนะครับเหมือนคู่ต่อสู้และเขาเนี่ยพยายามที่จะเอาชนะให้ได้นะครับ ฉะนั้น ในวันที่สามกันยายนสองห้าหกสี่นะครับอันนี้ก็เป็นข่าวเก่านะครับแต่ว่าเอ่อมันมันเพิ่งมามีอิทธิพลนะครับเกี่ยวกับราคาในช่วงนี้แหละนะครับดังนั้นการซื้อ Doge นะครับของลูกสาวตัวน้อยนะครับผลักดันให้กิลเบิร์ตนะครับไปที่ จี บี ที ซี หรือ Grayscale เนี่ย Bitcoin Trust เนี่ยนะครับก็มีการซื้อ Doge นะครับลูกสาวเนี่ยเขาซื้อ Doge แล้วก็เพิ่งซื้อด้วยอ่ะนะครับเนื่องจากว่า อืมมันก็ เขาก็ไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่กับ Doge นะครับรวมถึงเขาก็คงไม่มาเทรดเองนะเขาก็ไปซื้อหุ้น จี บี ที ซี ดีกว่ารอเงินปันผลดีกว่านะครับ ฉะนั้นแบลกิเบิร์ตนะครับกล่าวว่าในเดือนกุมภาพันธ์ปีนี้เขาได้บุกเข้าซื้อตลาด โลสู่โลกนะครับแห่งคริปโตเคอเรนซีเนี่ยเป็นครั้งแรกนะครับเขาซื้อ จี บี ที ซี ของ Grayscale นะครับเขายอมรับว่าลูกสาวตัวน้อยของเขาเนี่ยเคยเล่นคริปโตมาก่อนและซื้อ Dogecoin บ้าๆหนึ่งตัวนะครับเขาบอกว่าโอ้การซื้อ Dogecoin เนี่ยโอ้ไร้สาระมากนะครับจะซื้อทำไมนะครับ มันราคาเนี่ยมันอืมมันน้อยอะนะนะครับไม่รู้จะเล่นทำไมแต่ลูกสาวก็ซื้ออะนะครับแต่เขาก็ เป็นแฟนตัวยงใน Bitcoin นะครับเขาก็ยังซื้อหุ้น จี บี ที ซี อยู่นั่นแหละนะครับงั้นคนนี้ไม่ได้ธรรมดานะครับเขาซื้อถึงหุ้น จี บี ที ซี ได้ก็ถือว่าเออเป็นคนที่ มีเงินพอสมควรนะครับ แล้วก็มีชื่อเสียง
Grayscale นะครับ ก็ให้นักลงทุนสถาบันได้สัมผัสกับสินทรัพย์คริปโตผ่าน Trust นะครับ หรือกองทุนนะ นอกเหนือจาก Bitcoin แล้วยังมี Ethereum Litecoin เอ ดี เอ นะครับ ของ Cardano และ Altcoin
อื่นๆ อย่างเช่น Mana นะครับ แล้วก็ เอ็กซ์ แอล เอ็ม แล้วก็ บี เอ ที นะครับ เป็นต้น Bitcoin นะครับ ก็อย่างที่เราดูนั่นแหละนะ ว่าวันนี้นะครับ ราคาก็กลับมาที่ ห้าหมื่นหนึ่งพัน ดอลลาร์แล้วนะครับ นั้นนี่เป็นเครื่องหมายนะครับว่า ฟองสบู่ยังห่างไกลนะครับ นั้น Dogecoin นะครับ ก็ยังไปต่อได้นะครับ โดย คนนี้นะครับ นักวิเคราะห์เทนนิสจาก อ่า อี เอส พี เอ็น เนี่ย หรือแฟนตัวยงของ Dogecoin นะครับ ก็ออกมา พยายามประโคมเหรียญนะครับ Dogecoin ด้วยเหมือนกัน แกก็คงน่าจะเล่นนั่นแหละนะครับ มันถูกนี่นะครับ เห็นลูกสาวเล่น ก็น่าจะมีการอยากให้ลูกสาวนะครับ ก็ได้ตังกลับบ้านอ่ะบ้างนะครับ ค่าเงินค่าขนมอะไรก็ว่ากันนะครับ แกก็เลยพยายามที่จะสนับสนุนลูกสาวเต็มที่เลยนะครับ เต้าเหรียญ Dogecoin เต็มที่กาวมันให้สุดนะครับ แล้วเหรียญ Dogecoin ก็มีการพุ่งขึ้นอย่างเล็กน้อยนะครับ ถึงแม้ว่าไม่ได้เยอะอะไรนะครับ แต่ว่ามันก็มีเปอร์เซ็นต์พุ่งนะครับ รอว่า Dogecoin จะทำลายสถิติใหม่ที่ ศูนย์จุดสามสาม ดอลลาร์นะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่จะกลับขึ้นมานะครับ หวังว่า Dogecoin จะกลับมาที่ สิบเอ็ด บาท สิบสอง บาทสักที แทบจะหมดลมหายใจนะครับ Dogecoin ไม่กลับขึ้นมาสักทีนะครับ แต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับ ผมก็ขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับ ที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกันนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาเพิ่มเติมได้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามนะครับ และเรามานั่งลุ้นดีกว่าว่า Dogecoin ราคาจะไปถึงกี่บาทในเดือนนี้นะครับ ผมขอ กี่บาทดีนะครับ ถ้า Bitcoin มันราคาสัก ห้าหมื่นห้าพัน ดอลลาร์เนี่ย ผมว่าน่าจะประมาณสัก สิบห้า บาทนะครับ สิบสอง หรือ สิบห้า บาท อ่ะ ผมเอาสัก สิบห้า บาทละกันนะครับ ถ้าวัดใจนะครับ เอาราคานี้นะครับ กดหนึ่งนะครับ ไม่ถึงนะครับ กดสองนะครับ หรือมีความคิดเห็นเพิ่มเติมอื่นๆ ก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับ เรามีทั้งหมด สี่ ช่องทาง คือ Blockdit Facebook YouTube ไลน์กลุ่ม โดยเฉพาะไลน์กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community และเสร็จแล้วกลุ่มนี้นะครับ ก็จะช่วยท่านในการลงทุนนะนะ ลองเข้าไปพูดคุยกับเพื่อนๆได้นะครับ ในกลุ่ม รวมถึงเรามีอีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่ม Signal นะครับ ก็ลองเข้าไปดูนะครับ กลุ่ม Signal เนี่ยจะช่วยท่านนะ ในเรื่องของตลาดสปอต ตลาดฟิวเจอร์ การเทรดรายวันนะครับนะกลุ่มมันโหลดใน Telegram นะครับ ลองโหลดเข้าไปโหลดดูนะ ใน Telegram นะครับ แล้วก็ท่านก็สามารถที่จะ อ่า เอาลิงก์กับ คิว อาร์ Code ได้นะครับ ทักไปที่เพจนะ ขอบคุณสปอนเซอร์อีก สอง ตัวคือ Copycat กับ Onson นะครับ Copycat จะเปิด Pre-sale เมื่อไหร่เดี๋ยวผมแจ้งอีกทีนะครับ แต่สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็หวังว่า Dogecoin จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ go to the moon ไปด้วยกัน หรือ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
อื่นเลยนะครับ ผมอยากให้ทุกคนรู้จักกับกลุ่มที่ชื่อ Bitcoin Signal กลุ่มที่บอกถึงการซื้อขายการเข้าซื้อในราคาที่เหมาะสม เพื่อให้ได้กำไรมากที่สุด ทั้งตลาด spot และ future รวมถึงมีการอัปเดตข่าวสารของ Bitcoin ใครสนใจผมยืนยันนะครับให้รีบเข้า เพราะว่าตอนนี้ในกลุ่มสามารถเข้าได้ฟรีอยู่ และตอนนี้เราก็ใส่ description ใต้คลิปนะครับ เราก็ไปหาลิงก์กันได้เลยและ คิว อาร์ code ตรงนี้